ดวงชะตาชาวราศีธนูในเดือนกันยายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีธนูช่วงนี้อาจจะอยู่ระหว่างยุ่งเหยิง มีงานล้นมือ หรือพบปะผู้คนที่มักจะทำตามแต่ใจตัวเอง ฉะนั้นชาวราศีธนูจงทำในสิ่งที่ถูกต้องมีเหตุผลและคิดบวก ก็จะมีแสงสว่างให้กับตนเอง แล้วหลังจากนี้สิ่งต่างๆก็จะดีขึ้น ปัญหาก็จะจางไป คุณจะได้รับการยอมรับ บางคนได้ตำแหน่งเป็นที่พอใจ พบสิ่งรอบตัวที่ดีขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของการเงิน ชาวราศีธนูสำหรับการเงินในช่วงนี้ ความกดดันในเรื่องของการเงินจะมีโอกาสที่ลดลง มีโอกาสที่จะได้เงินใหม่ๆจากการติดต่อร่วมงานหรือลงทุน ได้เงินจากการเปลี่ยนแปลงที่คุ้มค่า ได้โครงการที่ทำเงิน มีพันธมิตรคู่ค้าที่ดี เป็นช่วงที่มีเสน่ห์ การเจรจาสมประโยชน์ ได้เงินและจ่ายเงินไปเพราะความรักความชอบ ในเรื่องของความรัก ชาวราศีธนูที่เป็นคนโสด น่าจะพบรักแบบพรหมลิขิตมาก่อนหน้านี้ แต่ถ้ายังหาไม่พบเร็วๆนี้คุณก็ควรจะออกไปพบปะผู้คน ก็จะพบกับคู่ที่เป็นพรหมลิขิตของคุณ สำหรับคนที่มีคู่แล้วของชาวราศีธนู ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มีการพบปะพูดคุยกันเรื่องของอนาคตของทั้งคู่ ให้มีความเจริญก้าวหน้า บางคู่อาจจะมีความสานสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงขั้นมีบุตรหลานบริวาร เคล็ดลับในการเสริมดวง ชาวราศีธนูควรเสริมดวงชะตาให้ลดทอนเคราะห์กรรม ด้านการเงินและภาระหนี้สิน ควรจะทำบุญถวายสังฆทาน อุปกรณ์ทำความสะอาดห้องน้ำ จะเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีธนูในช่วงนี้